ตอนที่สิบเอ็ด หอหมื่นสมบัติ
เชิญเลยเจ้าค่ะเชิญเลย
หอหมื่นสมบัติ ในที่สุดก็มาถึงแล้วเท่าแก่ขาดแค่กระดูกเพลิงโลหิต
ข้าก่อนได้
นี่เป็นลูกค้ารายใหญ่เลยนะปล่อยให้เขาหลุดมือไปไม่ได้โอ้ย
แล้ว
น้องหลินหวินข้านึกว่าเจ้าจะมาไม่ได้แล้วซะอีก
เท่าแก่ถง
เออ
ให้ท่านรอนานเลย
หรือน้ำชายคุณชายสิ น้องหลินหวินเชิญนั่งทางนี้เลย
ไม่ต้องลำบากหรอกพูดเรื่องสำคัญดีกว่าเท่าแก่ถง นี่คือกระดูกเพลิงโลหิตที่เหลือ
โอ้โอ้ น้องหลินหวินตรงไปตรงมาจริงๆแต่ว่ามิตรภาพก็ส่วนมิตรภาพการค้าขายก็ส่วนค้าขายยังไงพี่น้องแท้ๆก็ยังต้องคิดบัญชีชัดเจนนี่คือสัญญาของเราน้องหลินหวิน เจ้าดูหน่อยนี่
เงินที่ได้จากการประมูลหอหมื่นสมบัติจะหักสามส่วนเหรอ
เออ <laughs> เออน้องหลินหวิน การฝากประมูลกับร้านเราเป็นแบบนี้มาตลอดไม่มีราคาอื่น
ก็ได้เอาสี่อันก่อนหน้านี้คืนข้ามาข้าไม่ขายแล้ว
โอ้โห <laughs> น้องหลินกระดูกเพลิงโลหิตนี้เจ้าเก็บเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่หรือ
ไม่เก็บเอาไว้เหรอกระดูกเพลิงโลหิตหามาได้ยากวัสดุที่ล้ำค่าขนาดนี้ข้าต้องกังวลจะขายไม่ได้เหรอ
<laughs> เออ เอาเอา โอ้ยถึงจะพูดแบบนี้แต่ในวงการก็เป็นแบบนี้ร้านอื่นก็หักสามส่วนเหมือนกัน เออเอาแบบนี้น้องหลินเลือกมาฝากประมูลที่หอหมื่นสมบัติข้ายอมหักแค่สองส่วนถือว่าคบเป็นสหายกันก็แล้วกันนะ
ครึ่งส่วน
<laughs> โอ้เอาครึ่งส่วนเลย ไม่มีใครทำการค้าที่ขาดทุนกันหรอกนะจะบอกให้เจ้าฟังข้านะลดค่าตอบแทนจากการขายก็เป็นกรณีพิเศษแล้ว
เมืองไปสุยมีหอหมื่นสมบัติแค่ที่เดียวเท่าแก่ถงยอมออมชอมเพื่อกระดูกไม่กี่ชิ้นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า
โอ้ เออ โอ้
ดูเหมือนราคาของกระดูกเพลิงโลหิตเก้าชิ้นจะสูงกว่าที่ข้าคิดไว้นะ
โอ้ย โอ้ย น้องหลินฉลาดจริงๆเลย กระดูกเพลิงโลหิตเป็นวัตถุดิบในการสร้างเกราะเพลิงโลหิต ข้ายอมออมชอมให้เป็นเพราะเรื่องนี้จริงๆแต่พูดตามตรงนะ อย่างมากข้าก็แค่ยอมให้ได้แค่ส่วนเดียว
ทำไมล่ะ
เพราะว่าการสร้างเกราะเพลิงโลหิตต้องการกระดูกเพลิงโลหิตสิบชิ้นพอดีเลย ข้าได้ใช้เงินก้อนใหญ่ซื้อกระดูกเพลิงโลหิตชิ้นสุดท้ายมาแล้ว คิดคิดดูแล้วข้าก็ทุ่มเงินเข้าไปแล้วก่อนส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนนี้ไม่ได้หักมากเกินไปใช่ไหม <laughs> เออ
ไม่มากไม่มาก
เออ
แต่ว่าเท่าแก่ถงท่านเคยได้ยินการโฆษณาหรือเปล่า
เออ โฆษณาหรือโฆษณาเป็นใคร ทำไมต้องทำเขาด้วยฮะ
โฆษณาโฆษณาประกาศออกไป มาคุยกันใกล้ๆหน่อย การประมูลครั้งนี้มีคนจากหลายตระกูลใหญ่และสำนักต่างๆมาเข้าร่วม เหตุใดไม่ส่งคนไปบอกสำนักและตระกูลใหญ่ทั้งหลายว่าการประมูลครั้งนี้จะมีกระดูกเพลิงโลหิตสิบชิ้นมาประมูลล่ะ และจากนั้นก็ให้เหล่าสำนักนี้เสนอราคากันเอง ส่วนพวกเราก็นั่งรอรับผลประโยชน์
<laughs> ได้น้องหลินไม่ทำการค้าช่างน่าเสียดายจริงๆเลย
เพียงแต่แบบนี้จะประมูลได้เท่าไหร่
ก็คงไม่ต่ำกว่าหินวิญญาณห้าพันก้อนหรอก
ห้าพันเหรอ
เจ้าให้ข้าเข้าไปสิ
ไม่ได้
ฮะ
เหลาตง
<laughs> เหล่าหลินข้าอยู่นี่
อ๋อคุณชายหลินเฮ้ย
คุณชายหลิน
เหล่าหลินเจ้าออกมาแล้วเหรอ
เอาวิ่งแล้ววิ่ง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 
ไปเหล่าหลินไปงานประมูลกัน
จะไปดูเร็ว
เร็ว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 หน่อย
มันมีอะไรข้างหน้าน่ะข้าเห็นอยู่
ทำตัวเป็นเด็กไปได้
ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันได้สอด
ช้าไปแล้วเดี๋ยวเข้า
เร็วเข้าเร็ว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 
รู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านการสอดรู้สอดเห็นเนี่ยมันคือหน้าที่
หึ
ให้ไวให้ไว
หลักของข้าเลย
สิอย่าช้า
เกิดอะไรขึ้น
ข้าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เร็ว ไปเร็ว
เร็วเข้า
เร็วๆสิเร็วชักช้าอยู่ใหญ่แล้วเร็วเข้า
นี่เป็นฉากที่หลายปีจะมีสักครั้งนะ
ก็นั่นนะสิเร็วเข้า
เออ
ไปช้าก็ไม่เห็นอะไรแล้ว
ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ
เร็วเข้าไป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 
นี่ พวกเจ้ารีบร้อนขนาดนี้จะไปทำอะไรอ่ะ
เรื่องนี้พวกเจ้าไม่รู้เหรอ เจ้าสำนักน้อยของสำนักชิงอุ๋นกับหลิวอินเฟยเจ้าสำนักน้อยสำนักจือเยี่ยนนัดประลองยุทธกันวันนี้
ให้ตายสิเรื่องใหญ่ขนาดนี้รีบไปเร็วๆ
วิชาตัวเบาเท่มาก
ใช้ได้นี่
เจ้ามาช้า
ไม่เป็นไรหรอกยังไงเจ้าก็แพ้อย่างไม่ต้องสงสัยที่นัดเจ้ามาสู้ครั้งนี้แค่อยากจะดูว่าข้าต้องใช้กี่กระบวนท่าถึงจะชนะเจ้าได้
ยังไม่ได้สู้กันอย่ามั่นใจขนาดนั้น ฝ่ามือเบอร์คีรี
ฮะ เอ้ย แย่แล้วเจ้าสำนักน้อยจะแพ้
โอ้โหเก่งเก่งเก่งมาก
ฮะเจ้าสำนักน้อย
โอ้
ว้าว
เยี่ยมมาก
เคล็ดวิชาจื่อหวินของเจ้าบำเพ็ญถึงขั้นที่ห้าแล้วเหรอ
<laughs> สิบกระบวนท่าก็แพ้ข้าเคยบอกแล้วว่าเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าการประลองสี่สำนักในปีนี้คู่ต่อสู้ของข้ามีเพียงซูจื่อเหยาเท่านั้น
เจ้าสำนักน้อย เจ้าสำนักน้อย
เจ้าสำนักน้อย
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าอาการบาดเจ็บแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกพวกเจ้าไปเถอะ หลินหวิน ข้าคาดหวังกับการประลองของเจ้ามากนะ เจ้า
สักวันหนึ่ง ข้าก็จะแข็งแกร่งขนาดนี้เหมือนกันไปเถอะได้เวลาไปลานประมูลแล้ว
เออ
โอ้โห ในที่สุดก็จะเริ่มแล้ว
โอ้มีแต่ของอะไรก็ไม่
ได้ยินว่าในการประมูลครั้งนี้มีกระดูกเพลิงโลหิต
อลังการ
ใครเล่นใหญ่
ทั้งชุด
งาน
ขนาด
ด้วย
สร้าง
นี้
มาดูเท่านั้นแหละคงประมูลไม่ได้หรอกฉันนะ
เท่าแก่ทงนี่ทำงานดีจริงๆโฆษณาได้ดีมากเลยแถมให้บัตร วี ไอ พี ข้ามาด้วย
คุณชายหลิน
หืม
นี่คือห้องส่วนตัวที่เตรียมไว้ให้ท่านหากไม่มีเรื่องอื่นแล้วข้าขอตัวก่อน
ไปเถอะไปเถอะ
ขอรับ
เดี๋ยวก่อน
คุณชายหลินยังมีอะไรจะสั่งอีกหรือ
ตอนนี้ยังยอมรับการฝากประมูลอยู่ไหม
เอ่อ ปกติงานประมูลจะไม่ยอมรับการฝากประมูลกระทันหันแต่ทุกเรื่องล้วนมีข้อยกเว้น คุณชายหลินเป็นแขกพิเศษบัตรเงินของเราย่อมยืดหยุ่นได้อยู่แล้ว
อืม ข้าก็ไม่รู้ว่าของสิ่งนี้ราคาเท่าไหร่เจ้าช่วยข้าดูหน่อย
ฮะ เขากระทิงของจ่าฝูงกระทิงทองเหรอ นี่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  เจ้าไปเอาเขามาจากไหนอีกเนี่ยขอข้าดูหน่อยเป็นเขากระทิงของจ่าฝูงกระทิงทองจริงด้วยปกติแล้วเขากระทิงไม่มีทางใหญ่ขนาดนี้ความแข็งแกร่งและความคมเห็นได้ชัดเลยว่าแข็งแกร่งกว่ากระทิงทองทั่วไปอย่างมาก
ฟังดูแล้วก็น่าจะราคาสูงอยู่นะงั้นฝากเจ้าขายประมูลทีนะ
นี่เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า นี่ครั้งหน้าทำภารกิจต้องพาข้าไปด้วยนะ
<laughs> โชคดีนะโชคดี งานประมูลเริ่มแล้ว
เฮ้ยข้าไม่เข้าใจเจ้าเลยจริงๆ
สินค้าประมูลชิ้นนี้ราคาเริ่มต้นหินวิญญาณห้าร้อยก้อนเริ่มการประมูล
สวัสดีครับทุกคนผมคือนักเขียนนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้าเย่หรูหัวครับสแกน คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนิยายจ้งเหิงมาอ่านนิยายต้นฉบับด้วยกันปลดล็อกบทละครล่วงหน้ากันนะครับ
สินค้าประมูลชิ้นต่อไป เขากระทิงของจ่าฝูงกระทิงทอง
บ้าเอ้ย ของสิ่งนี้ใครเป็นคนส่งมา
นั่นคืออะไรอ่ะ
หีบกระบี่นี่มีประวัติศาสตร์อย่างน้อยสามร้อยปีขึ้นไป
โอ้เก่าขนาดนั้นเลยเหรอใครว่างไม่มีอะไรทำจะอยากซื้อสิ่งนี้กันเน่ะ
ประมุขน้อย เกรงว่างานประมูลนี้จะลงมือได้ยาก
ต่อไปเป็นของชิ้นสุดท้ายของการประมูลครั้งนี้ กระดูกเพลิงโลหิตสิบชิ้น
เจ้าคนแซ่หลิน เมืองไปสุยก็คือที่ตายของเจ้า
无心之所向，无畏深海；无心之所望，不惧高岗。若心头欢喜，便在繁华着装衣裳；若思虑生计，便成泪洒霓裳不良。无盼君之悔，无思君之归游四方。无念君之泪，化作天上的水和泪。一夕微风拨青云，远傲不凌云。回眸天水雨落又思君。阔别宗门深数载，共枕了天地。从夜山乱叠翠无处寻。两扇门开不见客，随千言万语。今时今日能与谁共听？既剑如雨谁绕的，冲破了绝局。终是击破云霄放人去。iQIYI。